สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับพี่เล็กเช่นเคยค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้คุยกันเรื่องค่าเงินบาทสักเล็กน้อยนะคะ วันนี้นะคะ พี่เล็กเข้าไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ ใน YouTube เนาะ มี เพื่อนๆคอมเมนต์มาช่วงนี้บาทแข็งนะคะ มัน เป็นช่วงที่ไม่น่าจะ เหมาะสำหรับการแลกเงิน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าช่วงที่บาทแข็งเนี่ยนะคะ ถูกช่วงที่บาทแข็งเป็นช่วงที่มันต้องแลกเงินเก็บไว้ ก็คือท่านที่มีเงินเย็นและท่านที่มีเงินก้อนเนี่ยเหมาะที่จะแลกเงิน ต่างประเทศเก็บไว้ เพราะว่าเราใช้เงินบาทน้อย ทีนี้ ช่วงที่เงินบาทมันอ่อนตัว เงินบาทอ่อนตัวนั่นหมายความว่าค่าเงินต่างประเทศมันสูงขึ้นถูกไหมคะ ช่วงนั้น เราไม่ควรที่จะไปแลกเงินเก็บไว้ มันเป็นช่วงที่ท่านที่ มันต่อเนื่องกัน ถ้าตอนนี้นะคะ ถ้าตอนนี้ทุกคนยังไม่มีการทำการแลกเงินนะ แล้วมีเงินเย็นนะ แลกเงินเก็บไว้ แล้วช่วงที่ค่าเงินบาทขึ้น เพื่อนๆก็เอาเงินเนี้ยไปแลกเพื่อทำกำไร นี่ก็คือละ คือเท่าที่เจอมาคือว่าช่วงที่ค่าเงินบาทอ่อนตัวลง ทุกคนก็อุ๊ย เงินต่างประเทศขึ้น เงินต่างประเทศขึ้น พวกเราก็กรูกันไปแลกเพื่อหวังว่ามันจะขึ้นมากขึ้น แต่สุดท้าย ส่วนมากก็จะติด ติดแล้วก็ขาดทุนถูกไหมคะ คือการทำการแลกเงินนะคะ เพื่อนๆน่ะไม่ใช่อยู่ๆแล้วจะแลกเลยนะ เราจะต้องมีการศึกษา เราจะต้องจดค่าเงิน คือไม่ต้องรู้แบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญมากก็ได้ แต่เราจะต้องจดค่าเงินเนี่ยอย่างน้อย 3 เดือนเพื่ออะไร แล้วก็ย้อนกลับไปดูค่าเงินย้อนหลังที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มีสถิติเก็บไว้อยู่ประมาณสักเราจะสามารถดูได้ย้อนหลัง 10 ปีนะคะ อย่างค่าเงินดอลลาร์เมื่อปี 2545 อะไรประมาณเนี้ย ค่าเงินนะคะ 1 ดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ 25 บาท ช่วงนั้นน่ะ คนที่มีดอลลาร์เขาทำกำไรได้เยอะมาก เพราะว่าอะไร ช่วงนั้น พอค่าเงิน ปี 45 1 ดอลลาร์มันอยู่ที่ประมาณ 25 บาท แล้วค่าเงินแล้วมันก็แปลงมาอยู่ที่เท่าไหร่ ขึ้นมาอยู่ที่ 30 กว่า 40 กว่า ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 30 29 ประมาณนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างพี่ทำไมถึงให้จดค่าเงิน เพราะว่า เราจะได้รู้ว่า ค่าเงินที่เราสนใจเนี่ย อดีตเขาเคยเป็นอย่างไร และความเคลื่อนไหวของเขาเป็นอย่างไร อย่างตอนนี้ปุ๊บเปิดเจอคลิปพี่เล็กมาอยากแลก แล้วไปแลกเลย โดยที่ไม่มีข้อมูลว่าเฮ้ย ค่าเงินตัวนี้ดอลลาร์ยูโรเนี่ย โดยอดีตที่ผ่านมา เขาอ่อนที่เท่าไหร่เขาแข็งที่เท่าไหร่ เราไม่รู้ไง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน แล้วทุกคนก็จะบอกว่าแล้วส่วนมากก็จะเข้าใจว่าช่วงที่บาทแข็งเป็นช่วงที่ไม่สามารถทำกำไรได้จากการแลกเงิน จริงไม่ใช่ การแลกเงินเราสามารถที่จะทำกำไรเขาได้ตลอดเวลา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าเงินบาทแข็งหรืออ่อน เพราะอะไร เพราะว่าถ้าค่าเงินบาทมันแข็ง นั่นก็เป็นโอกาสที่ดีของเราที่เราจะใช้เงินบาทน้อยในการแลก เงินต่างประเทศเก็บไว้ นั่นเองนะคะ เพียงแต่เราจะต้องทำการแลกให้มันถูกจังหวะ ถ้าเงินบาทแข็ง เราก็แลกเงินต่างประเทศเก็บไว้นะคะ แล้วเราก็รอช่วงค่าเงินบาทอ่อน แล้วเราก็ไปแลกคืนมา เอาเงินบาทคืนมา แค่นั้นเองนะคะสำคัญคือว่าจะต้องทำการจดค่าเงิน จริงๆอะ3 เดือนน้อยไปด้วยซ้ำจะต้องมีการจดเขาเนี่ย ครึ่งปีก็ได้4-5 เดือนเพื่อดูธรรมชาติของเขาว่าเขาขึ้นลงยังไง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ forex พี่ไม่รู้นะว่า forex เขาเล่นยังไงเพราะพี่เล่นไม่เป็น และพี่ก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะมีความเสี่ยง อันนี้พี่ก็ ขอไม่ออกความคิดเห็นนะเพราะมีคนถามมาว่าเล่น forex ดีไหมอันนี้คือไม่ออกความเห็นนะคะ เราถ้าจะแลกเราแลกนี้ดีกว่า เก็บไว้และที่สำคัญการแลกเงินหยิบแบบนี้นะคะ ควรที่จะเป็นแลกแบบเงินเย็นนะคะ แลกไปแลกมาไม่สามารถที่จะแลกได้บ่อย เงินไม่ขึ้นเปลี่ยนแปลงอาทิตย์หนึ่งเราไม่สามารถแลกได้ถึง 3-4 ครั้งขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือแบบเล่าให้ฟัง คร่าวๆนะ คนที่แบบว่า อุ้ยบาทแข็ง ทำกำไรไม่ได้หรอกเปล่าช่วงบาทแข็งคุณก็ต้องเอาบาทแข็งแลกต่างประเทศสิ ถูกไหมคะ แลกเก็บไว้ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีแหละของเราที่จะใช้เงินบาทน้อย ถูกไหมคะ บาทแข็งแลกไม่ได้ไม่จริงนะคะ โอเคค่ะทักทายเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ